สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เข้าป่าหาเห็ดอีกแล้ว แต่ว่าสภาพอากาศไม่เป็นใจเลย คือประเทศอังกฤษนี่ฝนฟ้านี่แล้วแต่อารมณ์จริงๆค่ะ ส่วนใหญ่จะฝนตก ท้องฟ้าครึ้มเนี่ยอุตส่าห์รอมาทั้งอาทิตย์ ว่าจะมีแดดไหม ไม่มีเลยทั้งอาทิตย์ตกทุกวัน เนี่ยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าจะมีให้เราเก็บสักดอกไหม เพื่อนคะ ตั้งใจจะมาเก็บเห็ดนะคะ แต่ว่า <laughs> ตอนแรกมันจะไม่เอาเกาลัดแหละ เดินไปเดินมา <laughs> เห็นมันตก เนี่ยค่ะ ไอ้ลูกเกาลัดนะคะ Sweet Chestnut มันจะเป็นหนาม หนามแบบเนี้ย คมมากเลย ถ้ามันแก่เต็มที่แล้วเนี่ย ไอ้เม็ดข้างในอ่ะ มันจะเปลือกมันจะออกน้ำตาลนะคะ แล้วเม็ดข้างในมันก็จะแตกอัตโนมัติ คือบางคนจะจำสับสนกับไอ้ horse chestnut นะคะ เอ่อ horse chestnut นะ อันนั้นกินไม่ได้นะคะ แต่ว่าเปลือกมันจะไม่เหมือนกันเลย horse chestnut มันจะเปลือกมันจะไม่ไม่แหลม ไม่น้ำไม่มีหนามแหลมแบบนี้ แต่ว่าเนี่ยค่ะ sweet chestnut หรือว่าเกาลัดเนี่ยค่ะ กินได้เนี่ยจะต้องหนามมันจะต้องเป็นแบบนี้นะคะ คมๆเงี้ย ทิ่มนิ้วนะ โอ้ยเจ็บๆค่ะ เดี๋ยวจะเอาเอาเอาเมล็ดมันให้ดู อันนี้ไม่ได้ใส่ถุงมือนะคะ ไม่อยากแกะเดี๋ยวมันทิ่มนิ้วเอา เนี่ยอันนี้ เนี่ยค่ะ เกาลัด แต่ลูกนี้ไม่สวยเท่าไหร่ ที่มันแก่แล้วเต็มที่แล้วเนี่ย เนี่ยค่ะ มันเปลือกมันก็จะอ้าซ่าอย่างเงี้ยแหละค่ะ แล้วลูกมันก็จะกระเด็นออกมา แล้วก็เก็บมันได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปแหกให้มันทิ่มนิ้ว หนามมันนี่ทิ่มนิ้วเจ็บมากนะคะ ก็บอกเลย โดนไปหลายแล้ว สุดยอดค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็เลือกเก็บเอาลูกใหญ่ๆ เม็ดใหญ่ๆเอา เม็ดน้อยๆก็ไม่ต้องเอานะคะ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวไปเก็บกันสักพักหนึ่งก่อนเนาะ ฝนก็ตกเอาตกเอา เพื่อนๆ พามาดูเกาลัดสุ่มนี่ โอ้ยเยอะหลาย เนี่ยค่ะ ตกเต็มเลย แต่ลูกมันไม่ค่อยใหญ่ เนี่ยค่ะ ไม่ต้องแหกออกจากไอ้ฝักมันนะคะ ให้ให้หนามมันทิ่มนิ้วทิ่มมือ เนี่ย เต็มเลย โอ้ดูสิดิ ก็เดี๋ยวเลือกเอาเม็ดโตๆเนาะ ลูกน้อยๆก็ไม่เก็บ ปล่อยให้กระรอกมันกิน นี่ค่ะเต็มเลยเพื่อนๆ มันร่วง ต้นไหนที่มันแก่แล้วมันก็จะร่วงลงมาเต็มเลยนะคะ นี่ค่ะ ต้นนี้ ให้ดู นู่นป่าเกาลัดทั้งนั้น อันนี้ฝนตก นี่ค่ะเพื่อนๆ พอกลับมาบ้านเสร็จแล้วก็เอาเกาลัดมาล้างนะคะ ก่อนที่เราจะเอาไปต้มนะคะ เกาลัดเนี่ยก็ทำได้หลายเมนู แต่ส่วนใหญ่ก็ต้มกินธรรมดาเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปล้างใส่หม้อต้มกันค่ะ นี่ค่ะ ต้มเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาลองมาแกะดูว่าโอเคไหมคะ